สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะครับ วันนี้เราก็ อ่าได้เปลี่ยนหน้างานครับ เนื่องจากเมื่อวาน <laughs> เราลงงานไม่ได้ครับ เพนครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้างานขุดบ่อใหญ่ครับ ประมาณสัก แปดพัน คิวได้ครับ ลึก หก เมตร ดูมาดูพี่มาร์คเอก วาย สิบสอง อ่า ลงสุดยกสุดครับ ไม่เจ๋งจริงก็อยู่ไม่ได้ครับงานนี้ ดูครับ ข้างล่างเจอเป็นทรายนะครับ น้ำตาน้ำโคตรดีเลยครับ ลึก หก เมตรนะครับ โอ้ แป๊บรั่วนั่นนะ ตรงแขน อ่า ตรงขันสายไหลกลับครับ น่าจะขันไม่แน่น ดินก็ขึ้นข้างให้หมดเลยครับ ข้างล่างก็จะเป็นเหนียวเหนียวครับ เหนียวเหนียวปนทรายมูลนะครับ น้ำดีครับแถวนี้ ใช้ได้เลย ตอนนี้ผมก็ใส่แมสอยู่นะครับ อาจจะเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เหตุผมที่ผมไม่ใช้เป็นปุ้งกีปีกปุ้งกีสโลปนะครับ เพราะว่า คือทางลูกค้าทางน้าแกอยากได้แบบชันๆครับ ถ้าปีกสโลปมันจะ ลาดเอียงเกินไป แกต้องการปริมาณดินที่เยอะครับ เพราะว่าแกจะทำรีสอร์ทครับ ต้องการดินถมขึ้นข้างให้เต็มหมดเลย น้ำดีแห้งนะครับ น้ำดีแห้ง
เออ
มันไปพ้อทรายทางใต้ไหมครับน้าน้ำมันดันกันเลย
เอายัง
อ๋อขอบคุณครับ
ให้เธอพอนำ
โอ้
เอาไปเรา
ได้ได้ได้ มันไปพ้อทรายทางใต้แต่น้ำมันดันกันเลยบ่นี้
บ่
น้ำมันเป็นน้ำประปาแตก
นี่บ่
แม่นครับ ขุดจอดบ่ได้เด้
จอดบ่ได้เลย
ครับ บ่ซั้นขุดบ่ทัน
ขนาดนานี่ได้เนาะ
เอ้ย
ฝนถึงตกวังหันอีก
เห็นบ่นี่นี่อยู่หูทางนี้นี่แฮ่งแตกขึ้นเป็นท่อน้ำประปาแตกเลยนี่
ดินเหนียวดีเนาะ
โอ้เหนียวเหนียวครับ
บ่พังดอกฟังเขาว่ะ
ก็สิมีแหน่อยู่ครับเพราะมันเป็นสันทรายทางใต้
เออเนาะ
อาจจะมีแหน่
แต่มันก็ยากเติบอยู่ดอกว่า
ครับ
ขึ้นใต้เนาะ
แต่ถ้าเป็น slope สองชั้นนี่สวย งามเลย
มันได้ดินหน่อย
แม่นอยู่ ไปขุดขุดบ่อพุ่นน่าขยายบ่ออีก
เออ
พื้นที่ทั้งพุ่นมันหลายขุดบ่อพุ่นสองชั้น
บ่ คือบ่ล่ะ <laughs> ถมอยู่อย่าให้ถมหลายเถอะเว้ย
<laughs> ผมปีหน้าเดี๋ยวผมมาถมให้
ถมอยู่ปีหน้าว่าสิเมาแล้วไป
ครับ
เมาโลดละปีหน้า จักมือเราไปเตยแล้ว
อาทิตย์หนึ่งสิแล้วบ่
สิบหนึ่งเลย มันฝนบ่ตกบ่บ่หันบ่มีน้ำเลยตั้ง
อืม
น้ำ น้ำทั้งโน่นนี่ลงมานี่น้ำ ทั้งฟังมา
เพราะมันบ่อละสี่พันคิวผมคิดไว้อยู่ประมาณบ่อละ สามถึงสี่มื้อ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดเด้ครับ
ครับ
เพราะมันขุดได้อยู่แล้วมื้อละพันคิว
มันพันนี่ได้อยู่แล้ว
ถ้าเราเอ่อถ้าเราเขียวๆแหน่ก็มื้อละพันกว่านะครับ มื้อเช้าเพิ่นลงงานจักโมงแปดโมงบ่
แปดโมงกว่า
โอ้ลงสายนี่ ก็สิบ่หยังล่ะก็สิเลิกค่ำค่ำพู้นติคือ
อ๋อเกือบแปดโมงเกือบสามโมงพอดี
เพราะว่า แกสิเอาให้มันได้มื้อละพันนะ ต้องเร่งเอาให้ได้ ลองขุดเบิ่งบ่อนี้ก่อน ลางห่าน้าเปลี่ยนใจ อยากได้แบบใหม่ แต่บ่อนี้มันแคบอยู่แล้ว มันเฮ็ดหยัง เฮ็ดสองชั้นมันก็เฮ็ดยาก
มันแคบเนาะ
แม่นครับ
แคบ
พื้นที่มันแคบ มันบ่กว้างคือตัวนั้น
ครับ ที่มันกว้างไป
แม่นครับ
พุดหน้านั้นก็ดิน้ำก็ส่ำนี้ล่ะเติมเอาไว้
ครับ
เนาะ
มันใกล้มูลใกล้ห้วยเรานี่ล่ะ
แต่ว่าน้ำดีเด้อน้ำแถวนี้พวก
แม่นครับ
เขามักมาซื้อที่แถวนี้เฮ็ดโรงน้ำขายน้ำมันผ่าน
น้ำบ่บกนี่สูบบ่บกจักเทื่อเดะนี่ ถ้าน้าสิเอาปลาได้แต่แหกับเบ็ดเท่านั้น
อืม
จะ สิสูบบ่ได้ดอก
สูบบ่ติดจักล้านแล้วเว้ยคันนี้
คันนี้ล้านกว่าครับ ล้านหก
ขนาดมือสองเลยเนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้มือใหม่หลายปานใดเด้อ
สี่ล้านกว่าครับ โอ้ย บ่มีปัญญาซื้อคือเพิ่นดอก
แต่ว่ามันก็หาเงินได้คุ้มเนาะ
มันก็
พอถึงถ้ามีงานเนาะ
มันก็ได้อยู่ครับ
เออ
ก็ได้
ได้งานเป็นได้เงินเป็นก้อนน่ะนะเป็นมัดเป็นมัด
ครับ แต่ว่าถ้าบ่เฮ็ดเองก็เหลือยากอยู่
ต้องเฮ็ดเองแหล้วดีแล้วดีแล้วเฮ็ด
ครับ เพราะว่าหยังมัน จั่งใดล่ะครับน้า มันเห็นแต่ตัวเลขแหม
เออตัวเลขน่ะสูง
ครับ ตัวเลขก็สูง
ค่าใช้จ่ายสูงงานซ่อมเด้สิตามมาบัดนี้
แม่น
บ่คือเราขับเองเนาะ
แม่นครับ
แต่มันเฮ็ดหม้องข้างๆอยู่เขาเฮ็ดเลาะไว้เฮ็ดรั้วบ่
หือ
นี่อยู่เลาะตรงยูคานี่อยากรั้วใหม่มานี่ล่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดหยัง
ลงไปหาดินเก่าว่าซั่นเทคานอันรั้ว
อ๋อ
ละบอกเขาเลยว่าใกล้ๆอะว่าซั่น
<chuckles>
ตะข้างเรือเอาเพิ่นมาใกล้ๆแล้วเด้ว่าซั่น
ครับ
ตอนแรกเพิ่นสิเอาแมคโครอยู่หยังพุ่นไปถมดินอยู่ฝั่งพุ่นนะโอ้มันยากก็ย้ายมาเด้อว่าอยู่นี่มันใกล้ๆแล้วเด้อนี่
แม่น ให้เขาย้ายมาขุดส่ำหนึ่งเขาก็บ่ย้ายคือกัน
เนาะ
ให้ผมย้ายมาผมก็บ่ย้าย
โอ้ยขุดส่ำนี้ไปนี่เนาะมันสิได้อิหยัง
เออ บ่คุ้มค่าเขา
แม่น
ถ้าเขามาเขามาโดนแล้ว นี่ถ้าขึ้นขึ้นสูงลงสูงสิแต่รถบ่ดีแท้เฮ็ดบ่ได้เดะนะ
ครับ
ความร้อนขึ้นปื๊ดปื๊ดเลยเดะนี่
บ่
นี่มันยังขึ้นยกขึ้นเร็วลงเร็วอยู่
ต้องอย่างดีเลยเนาะ
แม่นครับ
แห้งเดี๋ยวได้ใบตักมันใหญ่
โอ้ย บะ น้าเห็นว่าออกส่ำนี้อย่าว่าน้อยคิวเดะนี่ ลองวัดใส่เบิ่งนี่
แล้วดินมันหลวมเนาะบัดนี้เนาะเอาไปไว้เนาะ
แม่นครับ ทางใต้นี่ดิน โอ้ ดินแน่นแรง เบิ่งแต่ขนาดมันขุดยังขุดยากอยู่ ดินแน่น ดินแนวนี้
บ่มีหินเนาะ
บ่ บ่ครับ แต่ไคแหน่แต่มันสิเบาแหน่นะ มันบ่หนักปานใด แต่ว่าถ้าได้ย่ำน่ะบ่รถไถปาดบ่ขึ้นเดะ ถ้าคนเกรดบ่เป็นรถแนวนี้นะ
เออ มันเหนียวบ่
เหยียบแน่นไปเลย นี่ดินชั้นข้างบนนี่คือกันนี่ ลองแมคโครได้ย่างเหยียบเหยียบเหยียบเบิ่งนี่ โอ้ย
อืม
จบเลย
น้ำมันตื้นแน่เนาะแถวนี้เนาะ
ครับ ก็บ่ถือว่าตื้นปานใดเดะครับ
แม่นบ่
แม่น บางหม้องเจาะลงสองเมตรจั่งซี้ จั่งวังหินจั่งซี้ โอ้ย น้ำนี่เป็นสีมรกตเลย ออกดีแรงทางพู้น มื้อวานไปผมก็บอกแล้วว่าส้นทางตีนบ้านขุดบ่ได้ เพิ่นก็เถียงเนาะว่าสิขุดได้ขุดได้
เป็นดินทรายว่าติ
ว่าว่าให้ไปขุดอยู่ส้นทางใต้พู้นนะครับ ทางทางลุ่มทางตีนบ้าน
อืม
คือหม้องขุดอะมันอยู่ติดบ้านนะครับ
เออๆ
ติดหมู่บ้าน คือจั่งสาแถวนั้นน่ะ หมู่ผมมันเคยไปขุด ขุดตีแตกเบิดแล้ว มันตั๋วบ่ได้ดอกสภาพดินนะ คือจั่งแถวเนี้ยก็คือผม
อืม
คือว่าง่ายคือในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอะ
อืม
ถ้าพ่อเลารู้
อู้ก็เบิดเว้ย
รู้อ่า เลารู้สภาวะดินเกือบเบิดแล้ว
ต้องขับรถไปแต่ละหมุนเนาะ
แม่นครับ คือเลาก็ไปกินจนเบิดทุกอำเภอทุกพื้นที่มาแล้วแหม
เออ
เกือบว่าถ้านับหมู่บ้านนี่ก็จนสิเกือบทุกหมู่บ้านแล้วนะ
เออ
มันก็เลยรู้ว่าพื้นที่สภาพดินแถวนั้นแถวนี้เป็นจั่งใดนะครับ
เป็นจั่งใดวะติ
สิขุดได้บ่ได้คือไปเบิ่งก็รู้เลย แม่นอีหลีขุดลงสิเอาห้าเมตรจ้ำได้สามเมตรดินพังตึ้ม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 ลง โอ้ย ถอย บัดนี้พอได้รถออกมาฮอดพี้แล้ว เพิ่นว่าเดี๋ยวสิย้ายกลับไปขุดตรงพู้นล่ะ ตรงผมบอกทีแรก โอ้ย มันก็บ่ทันแล้วครับว่า แนวหน้างานผมผมก็ต้องนัดไปเรื่อยแหม
ไปอยู่ไปอยู่ไปว่าเนาะ เออ
ให้ผมไปนั่งท่าผมนั่งท่าบ่ได้แหล้ว
จักสิได้จักบ่หม้องหั้นก็หลายเนาะ
อืมแม่นครับ แต่มันก็สิไคแหน่กว่าข้างบนอยู่เพราะว่ามันต่ำไปเรื่อยแล้วนะหน้าทรายมันก็น้อยลงแล้วมันก็มีแต่ดินเหนียว
โอ้
ครับ พอติดบ้านมันมีแต่ดินทราย ดินทรายเป็นทรายเหลืองๆนะครับน้าถ้าบัดนี้มันมีน้ำไปแช่ถ้าเกิดว่ามีน้ำแช่ขุดได้ครับ
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นน้ำแช่แล้วน่ะบ่มันสิเป็นดินสมองทันทีเลยรถยางนี่เราย่างนี่เป็นนุ่มไปเลย
บ่
บ่ว่าแต่รถดอกเอาคนย่างนี่ก็นุ่ม
เลยว่าติ
แม่นครับ ดินมันอมมันอิ่มน้ำแล้ว
ดินมันนี่คือว่าเนาะก็ดินโอ้ดินนี่เนาะ
ครับ
ตกได้อยู่นี่
โอ๊ยสบาย มันยืนได้ ถ้าสภาพดินเป็นดินทรายแบบคือจั่งซั้นนะขุดหกเมตรบ่ได้ครับรถนี่ไหลลงเลย
อืม
นี่มันรถมันยืนใกล้ได้เดะนี่ ปกติยืนใกล้บ่ได้
พอถึงกำลังพอดีแล้วส่ำนี้เนาะ
แม่นครับ
บ่แก่นจนเกินไปนะ
แม่นครับ
กำลังพอดีเลย
แบบนี้ต้องเลี้ยงพวกปลาบึกป่ะนี่
เอาเบิ่งไปดิ
เออ น้ำลึก <chuckles>
ดินมันแพงเตยตรงนี้
แม่นครับดินแพง
ว่าแต่กี้บ่แพงดอกเดี๋ยวนี้แพงแต่ปูนปูนก็หายากเดะ
แม่น หายาก
จักสิเอาหม้องใดมา
ผมยังคิดอยู่ถ้าเกิดน้าจ้างนี่ผมสิเอาดินอยู่ไส <chuckles>
ต้องต้องหาทำเลได้เดะจั่งสิได้
พู้นล่ะเด้อทางโนนแย้ทางอันนี้พู้นล่ะเด้อ
หาหม้องดินได้อะนะ นี่แถวตรงนี้ยังหลายอยู่แถวนี้
อ๋อ
แถวนี้แถวนี้พวกช่างชวนช่างหยัง
ก็ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ